สวัสดีครับผมแบงค์ขจรศักดิ์ครับ อยู่โซน E3 ปัจจุบันอายุ 25 ปีครับ แล้วก็มีอาชีพเป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนสุเหร่าสารลอยสำนักงานเขตประเวศครับกรุงเทพมหานคร ตอนนี้รับใช้พระเจ้าในเรื่องของการนมัสการครับ ก่อนจะมารู้จักพระเจ้านะครับ ผมก็เกิดใน ครอบครัวต่างจังหวัด โดยที่ ในครอบครัวก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตายายแล้วก็ปู่ย่าครับ ก็จะอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยสำหรับการเลี้ยงดูก็พ่อแม่ก็จะค่อนข้างที่จะตามใจนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็คือได้ แต่ถ้า สิ่งไหนที่แบบ เราทำผิดอะไรนิดหน่อยอย่างเช่นแบบเราเอาหน้าของเรามาเช็ดผ้าแบบนี้เราก็จะแบบโดนต่อว่าไม่ก็แบบโดนตีอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะค่อนข้างที่จะแบบโดนกดดัน ก็ในสังคมของครอบครัวนะครับ ก็จะ พ่อแม่ก็จะทะเลาะกันค่อนข้างที่จะบ่อยทำให้เราเห็นภาพแล้วก็ซึมซับมาเรื่อยๆครับ จนทำให้เราเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะเก็บกดในระดับหนึ่งแล้วก็ส่วนการแสดงออกนี่ก็คือเราจะไม่กล้าแสดงออกเลยแค่ยืนตบมือเราก็แบบยังรู้สึกเขินๆอายๆแล้วนะครับจนช่วงหนึ่งนะครับมีพี่น้องที่คริสตจักรในจังหวัดสุโขทัยไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้คุณแม่ฟังที่บ้านท่าทีของคุณแม่เนี่ยเมื่อ พี่น้องไปประกาศก็มีท่าทีที่แบบ ต่อต้านทั้งมีถ้อยคำที่ไม่ดีออกไป แต่ก็ขอบคุณทางคริสตจักรมากครับที่เขายังไม่ย่อท้อเขาก็มาประกาศเรื่อยๆทำให้คุณแม่ตัดสินใจที่จะไปคริสตจักร แล้วก็คุณแม่ก็ได้รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ครับทำให้ชีวิตของคุณแม่ของเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจากที่เคยเราทำผิดแล้วเขาว่าเรา แต่ในภาพที่ผมเห็นแม่ผม กับ เหมือนกับโยนคำถามมาให้ผมว่า ทำแบบนี้ดีแล้วเหรอลูกในความคิดของผมตอนแรกเอ๊ะคุณแม่ของเรา เปลี่ยนไปได้อย่างไร แล้วก็ทำให้เราที่จะ สามารถเปิดโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็นของเราออกมาณจุดนี้ก็ มันก็ช่วยที่จะแบบ เหมือนคลายล็อกชีวิตของเราให้กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นครับ เหตุการณ์ที่ทำให้ผมได้มารู้จักพระเยซูคริสต์ก็คือ มีอยู่วันหนึ่งครับได้ไปวิ่งมาราธอนที่จังหวัดตากแต่ก่อนไปคุณแม่ได้อธิษฐานเผื่อ แล้วก็ช่วงนั้นเราก็ ยังไม่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์แล้วเราก็ รู้สึกที่จะต่อต้านคุณแม่นิดหน่อย ว่าคุณแม่ก็จะมาพูดกับเราเสมอว่าพระเจ้ารักแบงค์นะพระเจ้ารักหนูนะเราก็บอกว่า แม่ก็มีพระเจ้าของแม่ ส่วนผมก็มีพระเจ้าของผมเราก็บอกแม่ไปแบบนี้ตลอดตลอดทุกทีที่แม่มาประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้เราฟัง จนเมื่อ ขับรถไปถึงจังหวัดตากครับ ปรากฏว่าฝนตกแล้วก็ระหว่างทางที่นั่นก็คือมีรถเสียหลักบ้างก็ตกเหวบ้างก็เสียหลักอยู่ข้างทางซึ่งรถที่ผมนั่งไปก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ประสบอุบัติเหตุครับอาการของรถ ในจังหวะที่ผมนั่งอยู่ในรถรถมีอาการ หมุนนะครับทั้งคันเลย แล้วก็ รถสไลด์ ลงข้างทาง แต่โชคดีครับที่ มีเสาไฟฟ้าอยู่ ตรงนั้นพอดีมันเลยทำให้รถที่ผมนั่งไปเนี่ย ไม่ ล่วงเหวไปขณะนั้นที่คนทุกคนออกมานอกรถ ปรากฏว่ามีรถบิ๊กฟุตนะครับขับลงมาจากภูเขาด้วยความเร็วก็ค่อนข้างที่จะ น่าจะสูงครับเพราะว่า เมื่อมาถึงตรงที่รถผมเสียหลักรถบิ๊กฟุตนะครับเขาตีลังกาลงมาเลยครับซึ่ง ข้ามหัวผมไป ผมก็เราโชคดีอีกแล้วเหรอเราก็แปลกใจแล้วก็ มีถ้อยคำถ้อยคำหนึ่งมันดังขึ้นมาจากในใจมันก็คือถ้อยคำที่แม่ของเรานั้นได้อธิษฐาน ว่าให้พระเจ้านั้นที่จะทรงปกป้องในการเดินทาง หลังจากเหตุการณ์นั้นครับมันก็ทำให้ผม ได้ รู้สึกที่จะเปิดใจกับพระเจ้าแล้วก็ได้มีโอกาสไป ที่คริสตจักร แต่เราก็ยังไม่รับเชื่อตอนนั้นครับเราได้มีโอกาสไปรับเชื่อถัดจากนั้นมาประมาณ1 ปีครับ ที่ค่าย ความหวังที่ขอนแก่นครับ หลังจากเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยชีวิตของผมก็ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ในช่วงนั้นก็จะเป็นเด็กเก็บกดใช่ไหมฮะแต่ในเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยมันทำให้ ความสามารถของเรามัน เพิ่มมาบางอย่าง มันทำให้การเรียนของเราที่จะดีขึ้นพลิกจากหน้ามือที่จะเป็นหลังมือซึ่งในช่วงนั้นเราก็ไม่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือแต่ก็ขอบคุณพระเจ้ามากที่พระเจ้า มีพระคุณสำหรับชีวิตของเราณตอนนั้นก็ได้ รับใช้พระเจ้าก็เป็นทีมนมัสการนะครับ ก็โดยเริ่มแรกก็เราก็มีภาระใจที่อยากจะขึ้นมารับใช้พระเจ้าโดยการผ่านเสียงดนตรีในช่วงนั้น ก็ได้รับใช้พระเจ้ามาตั้งแต่อายุ 14 ปีครับ จนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตนะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เราเข้ามหาวิทยาลัย ก็เมื่อเรามีชีวิตเข้ามาใน ระบบมหาลัยแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอิสระ จากที่ เราอยู่แต่ในกรอบของที่บ้าน เราก็เริ่มทำอะไรที่มันนอกกรอบ อย่างเช่น เที่ยวกลางคืน เที่ยวดึกๆดื่นๆ แล้วก็เราก็ติดเกม ใช้คำว่า เล่นวันนี้ พรุ่งนี้เล่นต่อก็ยังได้ จนทำให้การเรียนของเราที่ มันค่อนข้างดี กลายเป็น drop ลง drop ลง drop ลงเรื่อยๆ บอกได้เลยครับว่าช่วงนั้นเรื่องเรียนเป็น เรื่องรอง แต่เรื่องเล่นนั้นเป็นเรื่องหลักมากกว่า ตอนนั้นอายุ 20 ปีครับ เรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 เราได้เริ่มเดินห่างจากทางของพระเจ้า พี่เลี้ยงโทร ตามให้ไปเลี้ยงดู เราก็ตัดสายทิ้งปฏิเสธทุกช่องทาง จนมีวันหนึ่งครับ เราได้กลับไปที่บ้าน แล้วก็ตื่นมาวันหนึ่งเรารู้สึกว่า ร่างกายของเรามันแปลกๆไป ก็คือเราจะมีอาการที่เกิดเป็นภาพซ้อน เห็นคนเป็นสองคน เห็นถนนเป็นสองเลน ซึ่งการใช้ชีวิตช่วงนั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากมากครับ เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลสุโขทัยครับ หมอก็ได้ตรวจหาสาเหตุหลายอย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสายตาครับ คุณหมอได้ให้ลองใส่แว่น เชื่อไหมครับช่วงนั้นเมื่อผมใส่แว่นเนี่ย ความรู้สึกตอนแรกมัน ชัดมาก สิ่งที่มันชัดก็คือเห็นภาพคนเป็นสองคนชัดขึ้น แล้วก็เห็นถนนเป็นสองเลนชัดขึ้น คุณหมอก็เลย เปลี่ยนประเด็นจากเรื่องสายตาครับ เขาลองไปเช็คฮอร์โมน แล้วก็ตรวจสอบทุกอย่างในร่างกายของเรา และเขาก็สันนิษฐานว่า เราน่าจะมีอาการที่ไม่ใช่เกี่ยวกับโรคสายตาและอาจจะเป็นในเนื้องอกในสมองหรือเปล่า คุณหมอเลย ได้ส่งตัวต่อมาที่โรงพยาบาลราชวิถีครับที่กรุงเทพมหานคร ทางโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ก็ได้ทำ MRI อย่างละเอียดเลยครับในสมองของเรา ก็ปรากฏว่าเจอก้อนเนื้อก้อนหนึ่งครับอยู่ที่บริเวณต่อมใต้สมองณตอนนั้นต้องบอกเลยครับว่า รู้สึกกลัวในระดับหนึ่ง แล้วก็คุณแม่ที่นั่งข้างๆอยู่ ก็ร้องไห้ด้วยแล้วมือของเรานี่ก็คือจังหวะนั้นนี่คือเย็นมากๆเลยครับเมื่อรู้ตัวว่าป่วยนะครับสิ่งแรกที่นึกถึงก็คือพระเจ้าครับแล้วก็มีถ้อยคำหนึ่งที่ดังขึ้นในใจว่าเจ้ารักเราหรือ มันเป็นถ้อยคำที่รู้สึกว่ามันแทงหัวใจของเรามากเลยจากการที่เราแบบได้ปฏิเสธพระเจ้าในทุกทางแต่พระเจ้าต้องการรอให้เราที่จะเข้าไปคืนดีกับพระองค์ผมเริ่มที่จะ กลับใจแล้วก็รู้สึกฟ้องผิดว่าในสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเรามัวหลงอยู่กับโลก โดยที่เรา ทิ้งความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าไปเลยตั้งแต่วันนั้นครับมันทำให้ ผม ตัดสินใจที่เลิกเหล้า แล้วก็เลิกบุหรี่ เลิกทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยและพี่น้องที่โบสถ์ครับก็ช่วยกันอธิษฐาน ให้พระเจ้าทรงรักษาโรคนี้นะครับแล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะกลับไปรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรเดิมครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าก็เริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆจากที่เรามองเห็น ถนนเป็นสองเลน คนเป็นสองคนเราเริ่มมี อาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มาในช่วงของปี 4 ครับอาการของเรานั้นได้ หายไปอย่าง อัศจรรย์มากพระเจ้ารักษาโดยที่เราไม่ต้องทานยาไม่ต้องผ่าตัดหรือว่าทำเลเซอร์ใดๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ พระองค์นั้นให้เรากลับมาคืนดีกับพระองค์ และพระองค์รักษาเราโดยการที่เรานั้นอธิษฐานกับพระองค์อย่างสุดใจของเรา จนตอนนี้หายเป็นปกติแล้วหลายคนอาจจะคิดว่า ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับแต่จริงๆแล้วฝนมันตกทั่วฟ้าแต่แค่ยังมาไม่ถึงเราเท่านั้นเองการอวยพรของพระเจ้าก็เหมือนกันครับพระเจ้าไม่เคยมาช้าพระเจ้าไม่เคยมาสายแต่พระองค์นั้นมาทันเวลาเสมอเพียงเราอดทนรอคอยพระองค์แล้วก็ กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์สุดท้ายนี้ผมมีข้อพระคัมภีร์ที่อยากหนุนใจพี่น้องนะครับใน ยากอบบทที่ 5 ข้อ 15-16 ครับการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะรักษาผู้ป่วยให้หายโรคและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงให้เขาลุกขึ้นได้ และถ้าเขาเคยทำบาปพระองค์ก็จะทรงให้อภัยเพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรคคำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและเกิดผล หากวันนี้นะครับบางคนรู้สึกที่ท้อใจหรือว่าสิ้นหวังลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูครับให้พระเจ้าช่วยเราเหมือนในวันที่ผมนั้นได้อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วพระองค์ก็ทรงมาเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของเราจนวันนี้พระองค์ทรงทำให้ผมได้กลับมารับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งครับ
ทรงเป็นเป้าหมายพระองค์ผู้เดียวที่นำฉันไปปลายทางทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นเป้าหมายเอเมน พระองค์ผู้เดียว